S U Vs are getting more and more important here in this country. Um, there's a big trend for S U V in all segments, starting from our compact S U V car, the G L A, all the way up to the full-size luxury car, the G L S. And we do see that more and more Thai customers are looking into an S U V, not only as a second or a third car, but also as a, as a first usage car.
สิ่งที่มันเป็นครั้งแรกของเราก็คือในเรื่องของเราจัด test drive ที่เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ คุณแฟรงค์บอกว่าความสำคัญของรถ เอส ยู วี ที่ที่ที่มีมาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามามาเติมเต็มในเรื่องของ Product ที่เรามีอยู่นะครับ โดยนโยบายหรือโดย philosophy ของ Mercedes-Benz เองที่พูดถึงเรื่อง the best นะครับ คือเรานำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้าของเรานะครับ สโลแกนของเราเนี่ยมีทั้งเรื่องของ fascination perfection คุณจะได้สัมผัสทั้งหมดนี้ในกลุ่มรถ เอส ยู วี ของเรา เพราะถามบอกว่ารถ เอส ยู วี ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นเทรนด์เป็นกระแสสำหรับสำหรับคนไทยในปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะเมื่อมีกระแสน้ำขังรอการระบายอยู่นะครับ ก็น่าจะต้องนั่น เพราะฉะนั้น เอส ยู วี เนี่ยแต่ก่อนหลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่ามันเป็นรถคันที่ สอง คันที่ สาม ณ วันนี้เนี่ยที่เราเช็คดูเนี่ยลูกค้าของเราหลาย ๆ หลาย ๆ คนเนี่ยเลือกที่จะซื้อรถ เอส ยู วี เป็นคันแรกนะครับ วันนี้เรามี Variety ของรถ เอส ยู วี นะครับที่จะทำการทดสอบเนี่ยตั้งแต่เจ้าจิ๋วสุดเลยก็คือ จี แอล เอ ไล่กันไปจนถึงใหญ่สุดเลยนะครับคือ จี แอล เอส เพียงแต่น่าเสียดายว่าโอเครถเรามีจอดโชว์อยู่ก็คือเราเพิ่งเปิดตัวเจ้า จี แอล ซี Coupe ไป แต่ว่ารถยังไม่พร้อมที่จะให้มาทำการทดสอบแล้วเดี๋ยวก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับเราก็ยังอยู่ใน จี แอล ซี เนาะ จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี นะครับ แล้วก็โดยในสถานีเนี่ยรวมๆแล้วก็คือจะขับให้เส้นทางค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติ อุปสรรคก็จะเป็นสิ่งที่เราอาจจะเจอได้ในในเรียกอะไรในชีวิตประจำวันสำหรับคนที่ชอบลุยๆนะ ก็เป็นสถานีที่ที่เขามีการปรับแต่งจากพื้นที่ จะเป็นคล้ายๆเหมืองเก่านะครับ แล้วก็ลงไปในบ่อ ในบ่อซึ่งก็จะมีทั้งอ่าลุยน้ำ หรือว่าจะเข้าไปใน โคลนนะครับ ซึ่งซึ่งเราก็มีโอกาสจะเจอในสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งทาง instructor ก็แนะนำว่าถ้าหากเราขับรถเวลาจะลุยน้ำเนี่ย อันนี้หมายถึงสถานการณ์ทั่วๆไปเลย โดยเฉพาะใครอยู่กรุงเทพยามนี้ก็อาจจะเจอนะ ก็คือเราก็ควรจะ ขับรถให้ความเร็วคงที่นะครับ เพราะว่าเพื่อให้ ตัวรถเนี่ยดันคลื่นออกไป แล้วก็ถ้าเราขับช้าเกินไปนะครับคลื่นที่ออกไปเนี่ยก็จะกระทบฝั่งหรือกระทบ อะไรก็ตามอะแล้วก็จะกลับเข้ามาในรถได้ หรือว่าถ้าเราขับเร็วเกินไปนะครับ ไอตัวคลื่นที่เราขับไปเองเนี่ย มันก็จะเบิ้ลขึ้นมาทำให้ขึ้นมาที่ฝากระโปรงหรือเข้ามาในเครื่องยนต์เราได้ เพราะฉะนั้นเขาก็แนะนำว่าให้ขับ ถ้าในสถานการณ์ที่จะต้องลุยน้ำเนี่ยให้ความเร็วสม่ำเสมอนะครับ ก็คือคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับการเจอสถานการณ์ที่จะต้องลุยน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็จะขับ ลุย บ่อน้ำนะครับ ก็มาดูกันว่า เอส ยู วี หรูๆของ Mercedes-Benz เนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดแค่ไหน โดยตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าตรงนี้บรรยากาศก็คือเหมือนเหมืองเก่าหรือว่าเป็นบ่อน้ำที่เราจะลงไปนะครับ แล้วก็สภาพก็จะเป็นเหมือนดินทรายดินเหนียว
มากับ ขอบขวานะครับตรงโค้งนะครับตรงโค้งจะมีอาการลื่นเล็กน้อยนะครับ
นะครับ อ่า นี่ก็เหมือนกับเราจะมาลุยกับสภาพโคลน
แล้วก็ทางลงน้ำนะครับลงช่วงทางลงช่วงแรกนะครับก็จะไปเจอกับบ่อที่ลึกกว่าเดิมหน่อยนึงครับ
เล็กน้อย ครับ
แต่ว่าทางขึ้นจะตรงกว่านะครับเช่นเดิมครับค่อยๆปล่อยรถนะครับลงไปจนสัมผัสน้ำพอรถแตะน้ำปั๊บนะครับเราปล่อยเบรกนะครับ เดินคันเร่งให้คงที่พอเสมอนะครับแค่พวงมาลัย
ครับ อย่างที่ผมบอกก็ค่อยๆปล่อยลงไปปึ๊บ นะครับก็ถือว่าอุปสรรคเหล่านี้ก็ ผ่านได้ง่ายๆนะครับ แทบจะเรียกว่า ไม่รู้สึกว่ามัน มันเป็นอุปสรรค <laughs> ต้องพูดอย่างนั้น เพราะว่ารถเดี๋ยวนี้มันมีระบบอะไรเข้ามาช่วยเยอะแยะไปหมดเลย มันทำให้เราผ่านอุปสรรคเหล่านี้ด้วยด้วยทักษะที่ไม่ได้ยากเย็น ผมว่าถ้าถ้าคุณผู้ชม ขับรถประเภทนี้นะ ก็ คือเน้นคือการคุมพวงมาลัยกับการเดินคันเร่ง แล้วอุปสรรคเหล่านี้ก็ผ่านไปง่ายๆ แล้วเดี๋ยวเราคงจะต้องไปดูสถานีต่อไปนะครับว่า จะมีอะไรให้เราทดลองขับกันอีกครับ
ตอนนี้เราข้ามน้ำนะครับ สิ่งกีดขวางนะครับ ปกตินั้นเราจะใช้ลักษณะของ เทคนิคออฟโรดเต็มรูปแบบนะครับ น้ำลึกมากก็คือว่าลงไปปุ๊บให้ไปตามคลื่นนะครับ อย่าไปหยุดนิ่งนะครับ ก็ไปเลยนะครับ
อย่าง station นี้มันบอกอะไรเราพี่กุ้ง
ยิน อันนี้คือความสามารถในการลุยน้ำลึกของรถนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เทคนิคที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทำตัวให้เราเป็นเหมือนกับเขื่อนนะดันน้ำออกไป ตอนนี้เรากำลังเข้า station ที่ยากที่สุด station หนึ่งแล้ว เวลาขับรถมันจะเสียวมากนะครับ เพราะว่าล้อมันจะลอยสองข้าง เราเรียกว่าภาษาไทยว่าเนินสลับ
อือฮึ ครับ
อันนี้
ฟังเขาบีบนะครับ
บางทีในจังหวะที่ล้อมันฟรีนะครับ ถ้าคนขับต้องการจะไปคันเร่งคาไว้ครับ
ครับ
เมื่อไหร่ที่มีคันเร่งรถจะรู้ว่าเราอยากจะไปครับแล้วเดี๋ยวเขาจะถ่ายกำลังให้
อืม
แต่ถ้าเรายกคันเร่งแน่นอนเหมือนเราบอกว่ารถบอกว่าเฮ้ยไม่ไปแล้ว นะครับเขาก็จะหยุดไว้นะครับ ลองดูครับ
อันนี้เป็นคุณสมบัติที่ไม่เหมือนคนอื่นของ
เขาจะบอกทาง
โฟร์เมติก นะครับ
อือฮึ
โฟร์เมติก ก็คือว่าคอมพิวเตอร์จะอ่านการถ่ายกำลังของ ของล้อนะครับ
ครับ
โดยผ่านการมี traction กับไม่มี traction ครับ
อืม
นี่นะครับ ตอนนี้รถหยุดนะครับ ถ้าเราจะไปนะครับ แล้วก็คงคันเร่งไว้เห็นไหมครับเขากำลังจะหาวิธีการที่จะถ่าย กำลังของล้อนะครับ
เติมเข้าไปนิดนึงครับอีกนิดนึงครับ อ่าแล้วครับ
เขาจะจัดการให้เราเองเลย
เขาจะการให้เราเอง ก็คือว่าจังหวะที่คือเทคนิคไอ้ โฟร์เมติก ของเบนซ์เนี่ยมันจะมันเหมือนถ้าเราเข้าใจง่ายๆคือมันเหมือนประมาณว่า real time ของ ของระบบขับสี่อีกทีนึงอ่ะ
ทั่วๆไปอ่า
คล้ายๆอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันมีความละเอียดนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยควบคุมค่อนข้างยิบเลยนะครับ
อืม อืมได้ละเอียดกว่า
นะ ก็ง่ายๆคือว่า
คันแรกนะครับ เมื่อวนไปถึงทางขึ้นภูเขาจอดรอคุณดอมสักครู่ครับ
เราเวลาขับรถเนี่ยในเบนซ์ในตระกูล โฟร์เมติก เนี่ยแหละครับ
อืม
ดูเหมือนกับว่ามันจะช่วยเราทุกอย่าง ง่ายไปหมด คือมีหน้าที่ขับเหมือนรถทั่วไปอย่างเดียวเลย
อืมอืม
จริงๆนะครับ อ่าไม่รู้กล้องเห็นเปล่าคันนู้นที่กำลังล้อลอยอยู่นะครับนะครับ
อืมอืมอืม โอ้นั้นขับหน้าอย่างเดียว
ขับหน้า โฟร์เมติก
อืม
ครับ คือขับหน้าแต่ยังมีถ้า รหัส G ขึ้นหน้าของ Mercedes-Benz เนี่ย จะสังเกตได้ว่ามันจะมี โฟร์เมติก อยู่ด้วย
ทุกตัวเลยในตระกูล G ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กสุด
ทุกตัวเลยถูกต้อง
A
ใช่ใช่ครับ
จนไปถึงตัว S
ใช่ครับ ก็คือเออไม่ครับ คือถ้าถ้าเกิดว่าเขาใส่ โฟร์เมติก ก็เป็น โฟร์เมติก
อ
เออ๋แต่ว่า
อ ก็จะมีบางรุ่นที่ไม่ใช่เป็น โฟร์เมติกด้วย
อ่าใช่ไม่เป็น โฟร์เมติก แต่ว่าถ้า G คือลักษณะที่รถ เอ่อเอส
รถยกเอส
ยู วี
ยู วี รถยกสูง ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสถานีสุดท้ายแล้ว แล้วผมก็มาอยู่กับตัวใหญ่สุดของ Mercedes-Benz ในตระกูล G หรือว่าเป็น เอส ยู วี ของเขาก็คือตัว จี แอล เอส ตัวนี้มูลค่าค่าตัวเขาก็อยู่ประมาณสัก แปด ล้านมีทอนนะครับ ก็คือ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ ก็มาดูกันครับว่าสมรรถนะเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็สถานีเนี้ยก็จะเหมือนกับรวมหลายๆอย่างมานะครับ มีเนินสลับ มีเนินสูง มีเนินชัน นะครับ ซึ่งตัวอื่นก็สอบผ่านนะ ซึ่งตัวนี้แน่นอนละในเรื่องของการสอบผ่านคงไม่มีปัญหา แต่เรามาดู feeling หรือว่ามาดูอารมณ์ในการขับขี่กันนะครับ ว่าว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งบนท่อนสูงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเนินชันสามลูกติดกัน ซึ่งอย่างที่บอกว่ารถ เอส ยู วี ของ Mercedes-Benz เนี่ย ซึ่งเป็นตระกูล G ทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันทำให้อุปสรรคต่างๆเนี่ย ง่าย มันมีระบบอะไรเข้ามาช่วยหมด แล้วพูดง่ายๆพอเราขับหรือว่าเรานั่งเนี่ย แทบจะ เรียกว่าไม่ไม่มีอารมณ์ของความ ลำบาก ผมใช้คำนี้ดีกว่า ไม่มีอารมณ์ของความลำบากออกมาให้ให้เราเห็นเลยนะครับ แล้วก็สิ่งสิ่งที่ ค่อนข้างประทับใจคือมันทำให้ทุกอย่างดูง่ายไปหมดนะครับ ขับก็ง่าย จุดสังเกตก็ง่าย ความปลอดภัยก็สูงนะครับ
เอ็กซ์ หกมันเป็นสปอร์ต
แล้วก็รถระดับนี้ก็
เอ็กซ์ หกมันเป็นสปอร์ต
ขับลุยสบายครับสำหรับใครที่กลัวในเรื่องของ
อ่าถ้าถ้าเอ็กซ์ หกมันต้องเป็น
น้ำท่วมเนาะ
คือจริงๆ บี เอ็ม มันก็ไม่มีในเพราะมันไม่มีเป็นเจ็ด
ปัญหาเรื่องน้ำท่วมอ่ะก็ จะไม่เป็น
ไม่มีเป็น เอ็กซ์ แปด ถูกป่ะ
อุปสรรคเพราะว่ารถ
อ่า
รถ
X
ในเกรดเนี่ยก็สามารถลุยน้ำระดับ
นี่มันสมมติถ้ามันเทียบก็คือบี
หกสิบ เซนแปดสิบเซนได้แบบ
เอ็มมันก็เป็นเอ็กซ์ ห้าแต่จริงๆ เอ็กซ์ ห้า มันก็ไปควบอยู่กับซี
สบายๆนะครับก็สามารถ control ได้แบบสบายๆแล้วก็เป็นอะไรที่
แอล วีนะ
ผมว่า control รถได้ง่ายอ่ะทุกวันนี้มันมันง่ายกว่าที่เรา เราคิดเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรี ไม่ว่าจะเป็น ผมว่าอาจจะเป็นมือใหม่นะ คือมันเน้นที่การควบคุมพวงมาลัยแล้วก็ คันเร่งเล็กน้อยเท่านั้น ชันขึ้นมาเล็กน้อย เนินสูงขึ้นมาเล็กน้อย และสุดท้ายนี่จะเป็นเนินที่ค่อนข้างจะ สูงที่สุดนะครับ กับเจ้า จี แอล เอส ซึ่งเป็น top model ของรถในตระกูล เอส ยู วี หรือว่าในตระกูล G ของเขานะครับ ก็ลองขึ้นมาดูกัน นะครับ ต้องบอกว่า อย่างที่ผมกล่าวย้ำนะฮะว่ารถ เอส ยู วี เดี๋ยวนี้มันทำให้ เราสามารถ control รถได้ง่ายง่ายจริงๆนะ คือ control พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ เดินคันเร่ง แตะเบรกนิดหน่อย ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้าเข้ามาช่วยเราหมด แทบจะเรียกว่าไม่ ไม่รู้สึกว่าอะไรเป็นอุปสรรค ผมว่า รถแบบนี้เนี่ย เหมาะกับ กับ
Guys, we have one more uh, for G L E Coupe.
ประเทศไทย นะครับ อันนี้เป็นเนินสลับนะครับ ก็ทำให้เรา เห็นว่าเวลา
Okay, mate.
ล้อใดล้อหนึ่งแขวนหรือ
We are uh,
ว่าลอยเนี่ย
we are down in Course six, mate.
เจ้าระบบโฟร์เมติกเนี่ย
Course six.
ของ Mercedes-Benz เนี่ย ก็จะช่วยให้เราผ่านอุปสรรคไปได้แบบ ง่ายๆ เนี่ยครับ ผมขับปุ๊บผม control พวง มาลัยแตะคันเร่ง
The last one for us.
ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ เรียกว่าง่ายมากๆ รวมๆก็คือ เอส ยู วี
Copy. Uh, everyone is uh, free to maybe stay, uh, have another try because we've only uh,
รถในตระกูล เอส ยู วี ของ Mercedes-Benz ยุคนี้เนี่ย มันมีระบบต่างๆเข้ามาช่วยเรา
we'll be waiting for a, uh, for a little bit longer otherwise.
ให้เรา ขับรถได้ง่ายควบคุมรถ
But
ได้ง่ายขึ้นเยอะครับ
if they've had enough, you can go back to the house.